โย่วันนี้ก็มาอยู่กับผม Jz_ONE เหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนั่นเองนะฮะแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ครับวันนี้ผมจะมาฟาร์มตังตามที่ทุกคนแนะนำผมมาซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีที่แตกต่างกันไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีของใครเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยได้ตังค์เยอะกว่ากันเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเม้นแรกกันเลยนะฮะก็คือสำหรับเม้นแรกนะครับก็จะมี 1 ใช้ผลหมา 2 เก็บบอลม่วง 3 ใส่ของแต่งภาพมิสเตอร์บีท 4 เจ้าเกิดตีเจ้า 5 ซื้อเงินคูณ 2 6 ใช้ดาบตีวงกว้างคือให้พี่ใช้ดาบที่มันตีได้วงกว้างใช่ไหมมันจะได้แบบตายไวๆใช่หรือเปล่างั้นเดี๋ยวพี่จะใช้เป็นดาบอยู่รู้แทนแล้วกันนะครับ 1 ใช้ผลหมานี่เลยนะฮะเราก็เป็นผลหมาอันที่2ก็จะเป็นอะไรเอ่ยมิสเตอร์บีทนี่นะฮะเราก็ใช้เป็นตัวนี้เลยอันที่3ก็เจ้าเกิดตีเจ้าแต่ว่าตอนนี้เจ้ายังไม่เกิดนะครับเราก็ยังไม่ตีนะอันที่4ใช้ดาบวงกว้างแต่ว่าเราจะใช้เป็นดาบโยรุแทนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็กว้างเหมือนกันนะฮะและต่อไปนะฮะก็คือให้พี่เนี่ยไปตีเอาบอลม่วงใช่ไหมแล้วก็ไปตีบอสโอเคเดี๋ยวเรามาตีกันเลยขอรับ quest ก่อนแล้วกันนะฮะมันจะได้ตังค์ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาไปแค่ลูกเดียวพอแล้วกัน จึ๊บปึ๊บ ดูจากทรงแล้วเนี่ยรอบแรกก็น่าจะไม่ drop นะฮะอ้าว drop เฉยเลยโอเคไปตีเลยแล้วกันรับ quest ด้วยเราจะได้ตังค์เยอะๆนะครับผมแล้วก็มาเสกตรงนี้เลยโอเคบอสเกิดแล้วเปิดฮาคิด้วยนะไม่งั้นเนี่ย damage เบามากเลย จึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวลืมใช้หมาใช่หมาหมาหายไปไหนไม่รู้โอเคแล้วก็ C ฮะ Z แล้วก็ X ไป combo นะครับผมมันจะได้แบบตายไวๆนะมาดูกันว่าเงินเราเนี่ยจะถึงล้านหรือเปล่าเดี๋ยวขอตีก่อนแล้วกันอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมจึ๊บปึ๊บเอ้ยอะไรเนี่ยถ้ามันได้ดาบด้วยนี่น่าจะดีมากเลยนะฮะ อ๋อนี่ไงทุกคนเงินที่ผมได้มาก็ได้แค่500,000เองนะแต่ว่าที่เราตีเมื่อกี้เนี่ยมันได้ 440,000 เองนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าเยอะนะทุกคนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากเลยแล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคนคือเราต้องรอตีเจ้าก่อนนะเรายังไม่อันนี้เท่าไหร่นี่ไงบอสเกิดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันเลยมันเกิดอ๋อนี่ไงโอ้ยเกิดใกล้นึกว่าจะเกิดไกลโอเคเราต้องรีบตีนะครับว่าทั้งหมดที่เราตีมาไอ้ทุยทั้งหมดที่เราฟาร์มมาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะสำหรับเม้นแรกของเราตีเลยครับผมใช้ฮาคิด้วยนะมันจะได้แบบไวเฮ้ยลืมเปลี่ยนดาบไม่เป็นไรตัวนี้ก็แรงเหมือนกันทุกคนจึ๊บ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 ยังไงเราก็ได้เอ้ยอะไรอ่ะโดนอะไรใช้เป็นพลังเผาด้วยนะฮะไม่รู้นะครับว่าไอ้เผาปลาในแมปนี้เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะเฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วกดผิดโอ้นี่อยู่นี่ ได้ไหมเนี่ยทันเปล่าโอ้ไม่น่าทันเหมือนทุกคนโอเคยังทันอยู่ทุกคน รีบตีก่อน damage พอหรือเปล่านี่ไม่รู้โอเคได้อยู่ทุกคนได้มาเท่าไหร่2 ล้านเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกลับไปที่ก่อนแรกก่อนแป๊บนึงสำหรับมิลแรกนะครับผมได้มาทั้งหมด 3,185,679 บาทนะทุกคนก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่ามันจะช้าที่เราต้องรอตีเจ้านะทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างรอตีเจ้าเนี่ยเราไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะแต่ก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับมิลแรกนะก็ได้มาแค่นี้เนี่ยก็ดีแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่มิลต่อไปกันเลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะต่อเนี่ยเดี๋ยวผมเอาตังไปไว้กับตัวที่ผมเอาเข้ามาก่อนแล้วกันฮะก็คือรหัสรองของผมนั่นเองผมก็จะเอาเงินไปให้หมดเลยนะครับไม่ให้เหลือสักบาทเลยเอ้ยเดี๋ยวเอาเพชรไปด้วยนะดูดิรหัสรองผมตอนนี้มีอยู่70 ล้านนะแล้วก็เพชรอีก100,000เนี่ยก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะทุกคนที่ทุกคนให้ผมมาด้วยนะโคตรดีถ้าไม่มีท่านผู้ชมเนี่ยผมว่าน่าจะได้ฟาร์มแบบโอ้โหยาวมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูเม้นที่2กันเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะเม้นตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยทุกคนไปหาบิดคนครับ จะบิดยังไงล่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองมาบิดคนดูแล้วกันว่าเอ้ยมีคนให้ผลมาขอบคุณครับผมขอบิดเงินหน่อยครับไปดูนะครับว่าจะมีคนให้เราบิดหรือเปล่ามาดูว่าวิธีนี้เนี่ยจะได้ผลหรือเปล่ามีคนส่งเทสมาหรือว่าจะให้เราบิดตังค์หรือเปล่าคนไหนเนี่ยคนนี้ก่อนแล้วกันขอบิดเงินอุ้ย อะไรเนี่ยเอาจริงเปล่าจริงเปล่าเนี่ยโหมี20ล้านเลยเนี่ยกว่าจะได้ตังค์กับน้องคนนี้ดีก็มีข้อแลกเปลี่ยนเยอะมากเลยนะทุกคนรู้สึกว่าจะมีคนให้เงินเรามานะทุกคนเนี่ยเห็นไหมถุงเงินไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่อุ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ถุงเงินเฮ้ยเอาจริงว่ะเฮ้ยน้องวันนี้เฮ้ย20 ล้านขอบคุณงามๆแบบนี้เรียกว่าบิดไหม5 บาทขอบใจมากครับ5 ล้านนะเนี่ยไม่ใช่5 บาททุกคนรับไว้ก่อนแล้วกันตัวนี้เท่าไหร่โอ้โหขอบคุณมากเลยอันนี้เยอะอยู่เอ้ยกดผิด เดี๋ยวมีตะบิดอย่าบังนี่ มีอีกแล้วอ้าว โอ้โหโดนบิดคนนี้บิดเราได้อันนี้โอ้ย200เฮ้ยไม่ใช่200เมื่อกี้20 ล้านนะตัวนี้ก็200 ล้านเหมือนกันโอ้โหได้เยอะได้เยอะ200 ล้านขอบใจเฮ้ยอันนี้1,000 ล้านเลยเนี่ยโอ้โหเยอะจัดโอ้ยทำไมเงินเยอะจังเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็อุ้ยตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย100,000 ล้านทุกคนเอ้ยได้เยอะจริง100,000 ล้านไม่ใช่นะนี่ผมมั่วนะโอเคอุ้ยได้มา30 ล้านทุกคนได้บิดคนเดียวก็ถือว่าดีได้เยอะที่สุดแล้วที่เราทำมาอย่างดียังเลยอีกหลายมิ้นเลยโอเคผมว่าบิดเท่านี้ก็น่าจะพอละเดี๋ยวเราจะทำการโอนเงินไปที่รหัสตัวนี้เลยนะครับผมสรุปก็คือวิธีของน้องคนนี้ผมได้เงินมาทั้งหมด30 ล้านนะฮะโอ้โหได้เยอะมากเลยโอเคตอนนี้ก็ไม่มีตังค์แล้วนะฮะเราไปดูที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลย1ซื้อดาบคูณ2 2ไปตีอมองกุสตัวสีแดงที่เกาะนี้ใช่ไหมอมองกุสได้อันที่เสกบอสมาเยอะๆแล้วไปตีเกาะอมองกุสสีม่วงถ้าตีแล้ว drop ดาบไม่เอาดาบไปเก็บไว้อีกรหัสหนึ่ง4ต้องมีอีกรหัสเอาไว้เก็บของ5ดาบที่ได้มาเอาไปขายหรือไว้อันหนึ่งไว้ใช้6ถ้ามีเจ้าเกิดก็ตีเจ้าด้วยครับครบโอเคไม่ยากเท่าไหร่เงินคูณ2เนี่ยเราซื้ออยู่แล้วนะครับนี่นะเราซื้อไว้อยู่แล้วงั้นเราก็จะไม่ซื้ออีกแล้วกันเพราะว่ามันได้ถาวรนะครับผมอันที่2เนี่ยเราจะทำก็คือการตีพวก monster ตรงนี้เลยแล้วเราก็จะเอาลูกบอลที่เอาไว้เสกบอสเนี่ยเอามาเยอะๆเพราะว่าดาบเนี่ยมัน drop ยากมากเลยนะฮะคือเมื่อคืนเนี่ยพี่ได้ลองตีไปแล้วตีไปประมาณ39ตัวไม่ drop นะครับผมโอ้โหยากจริงโอเคเดี๋ยวตีเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยทำไมคอมเมนต์มันเยอะจังเนี่ยตอบหรือเปล่าไม่น่าจะ drop ไม่ drop จริงด้วยนะแต่ว่าตรงนู้นมันได้ไวกว่าหรือเปล่าวะทำไมเราไม่ใช้หมาวะเนี่ยเรามีหมาด้วยแต่ว่าน้องคนนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้เราใช้ผลอะไรนะว่ะงั้นเราจะไม่ใช้หมาแล้วกันเดี๋ยวให้มันหายไปก่อนอันนี้เรากดไปแล้วนะก็ไม่เป็นไรเฮ้ยอุ้ยทำไม เป็ดมันตีแรงอย่างวะเนี่ยเกือบตายนี่ไงได้มาแล้วทุกคน1ลูกโอ้ได้มาแค่ลูกเดียวเองอ่ะมันจะ drop อะไรเนี่ยไม่ได้น้องว่าให้เอาเยอะๆเดี๋ยวเราจะเอาไปเยอะๆเลยแล้วกันโอ้ยไม่ได้ว่ะรอบนี้ไม่ drop เลยได้แล้วทุกคน1ลูกโอ้ตอนนี้มีแค่2ลูกเองนะไม่ได้ทุกคนแค่นี้ยังไงก็ไม่ drop แน่นอนสำหรับดาบนะโอ้ไม่ drop อ่ะเกินโอ้ไม่ได้จริง เฮ้ยทำไมตรงนี้มันยากจังวะถ้าครั้งนี้ไม่ได้ละเราจะไปตีตรงนู้นแล้วกันไม่ได้เปลี่ยนที่ทุกคนมาตรงนี้ดีกว่าอ๋อนี่ไงน้องเขาบอกว่าให้มาตีตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเอามงกุฎสีแดงเนี่ยแต่ว่าตรงนู้นมันก็ได้เหมือนกันนะ นี่ไงทุกคนได้แล้วอุ้ยทำไมตรงนี้มันได้ง่ายจังอ่ะนี่ได้มาแล้วทุกคนหนึ่งลูกต่อเนื่องครับผมอุ้ยตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายใช่ไหมตายโอ้โหไม่ได้โอเคได้มาแล้วผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะเฮ้ยไม่พอดิเมื่อคืนเราตีไป39ลูกอะไม่ออกแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะนานทุกคนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยได้นี่ไงได้มา5ลูกโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันตีบอสดีกว่าให้น้องๆเขา PVP กันตัวนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะไป ตีอันนี้กันนะทุกคนเอามังคุดสีม่วงรับ quest ด้วยโอเคแล้วก็เสกมาเลยตัวแรกครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมใช้ฮาคิปุ๊บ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 ใช้หมาด้วยแล้วกันทุกคน ใช้ผลหมาด้วยมันจะได้เร็วเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละเฮ้ยคนเดียวก็ไหวอยู่คนเดียวก็ไหวอยู่ทุกคนไม่โหดไม่โหดเท่าไหร่ จึ๊บอ้าว โอเคไม่ drop ครับผมแต่ว่าได้ตังมาก็ดีอยู่เพราะว่ายังไงเนี่ยคลิปนี้เรามาฟาร์มตังอย่างเดียวไงแต่ว่าถ้าได้ดาบมาเนี่ยเราก็จะเอาไปขายนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไงเฮ้ยหมาหายไปแล้วเนี่ยหมาผมหายโอ้โหไม่ drop อ่ะทุกคน มีคนเสกให้นะฮะก็ถือว่าดีไม่ drop แน่นอน ผมว่ายังไงก็ไม่ drop อ่ะ โอเคไม่ drop จริงด้วยโอ้โหเกินตอนนี้เป็นตัวที่3ใช่ไหมไอ้ตัวที่4ดิโอเคครั้งนี้ไม่ได้นะแต่ว่าเราได้ตังค์แล้วก็ได้เพชรมาเยอะอยู่ไปอีกแล้วกันเพราะว่าเรายังเหลืออยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่เสกเองครั้งนี้โอเคไม่ได้ว่ะเฮ้ยโอ้โหยากจริงนะไม่น่าจะได้นะคลิปนี้ไปเรื่อยๆเลยน้องโอ้โหไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงรอบสุดท้ายละมาไม่ออกก็ไม่เป็นไร โอ้โหไม่ drop ว่ะหมดแล้วนะครับทุกคนก็สรุปก็คือไม่ได้นะดาบไม่ drop ต่อไปนะครับก็คือรอตีเจ้านะแต่ว่าเจ้ามันเพิ่งเกิดไปเองมีคนเสกเดี๋ยวขออีกรอบแล้วกันเผื่อมันได้มาดิเอามังกุดเอามังกุดหรือว่า damage มันไม่ถึงไว้ทุกคนของมันเลยไม่ drop นี่ไงไม่ได้โอ้โหมีคนเสกอีกไหมเนี่ยไม่น่าจะมีนะฮะน่าจะหมดแล้วโอเคระหว่างที่เจ้าเกิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาดาบตัวนี้ไปขายแล้วกันนะฮะเพราะว่าดาบเอาโอเคเนี่ยผมเก็บไว้ในรหัสนี้นะทุกคนคือผมมีแล้วนะเนี่ยผมมีมา2อันแต่ว่าจะลองขายดูนะครับว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าขายดาบชิโนบุครับมีใครสนใจหรือเปล่าผมว่านะคนที่เข้ามาเนี่ยมันมีหมดแล้วนะคือถ้าเราจะขายเนี่ยเราต้องไปเซิร์ฟทั่วไปนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมีแต่คนดูคนดูก็มีหมดแล้วก็คงจะขายไม่ออกโอ้โหเซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทยเลยอ่ะมีแต่ต่างชาติมีคนไทยไหมครับถ้าไม่มีเนี่ยถ้าไม่มีผมก็ไม่ขายแล้วนะคนนี้หรือเปล่าคนไทยใช่หรือเปล่าเนี่ยผู้แต่งตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรดีโอเคกลับไปที่เดิมกันตีเจ้าก่อนตีเจ้าก่อนเจ้าเกิดพอดีเลยถ้าเราตีเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับมิ้นตัวนี้นะทุกคนก็น่าจะทำหมดทุกอย่างแล้วคือตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ4,500,000นะทุกคนถ้าเราตีเจ้าไปมันได้มาประมาณ2ล้านก็จะเพิ่มอยู่ประมาณ6ล้านมั้งใช้เผาด้วยมันจะได้แบบถึกๆหน่อยโอ้โหแต่ว่าบอสตัวนี้เลือดมันเยอะมากเลยทุกคนโอเคได้แล้วนี่ไงได้มา2ล้านมีคนให้กล้วยมาเฮ้ยคนนี้ได้แมวอ่ะทุกคนดูดิแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้เลยนะคือตัวนี้มันได้จากการลง dungeon ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันได้ยากมากเลยแบบโคตรจะยากอ่ะตัวนี้คืออะไรอ๋อตัวนี้คือไอ้ที่เสกบอสฟักทองใช่ไหมโอเคสรุปก็คือมินของน้องคนนี้ผมได้มาประมาณ7ล้านกว่าบาทนะทุกคนก็ถือว่าเยอะนะเดี๋ยวเราจะทำการเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีคน trade ของมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องคนนี้ให้อุ้ยอ้าวแต่ว่าน้องเขา ไม่เสียดายเหรอวะ <laughs> อ่ะส่งจุ๊บไปให้ด้วยนี่จุ๊บโอเคเดี๋ยวเสกบอสให้น้องคนนี้เขาตีก่อนละกันเดี๋ยวผมจะเอาเงินตัวนี้ไปเก็บไว้อีกรหัสหนึ่งเหมือนเดิมครับทุกคนคูณตังค์แป๊บผมเอาไปเลยตังค์ทั้งหมดแล้วก็เพชรด้วยโอ้ผมว่าจบคลิปนี้ผมน่าจะได้100ล้านอ่ะทุกคนโอ้ได้มา100ล้านแล้วอ่ะโอ้โหโคตรดีโอเคเรียบร้อยครับผมอะไรเนี่ยผมจะบินไปดวงอาทิตย์บินไปทำไมดวงอาทิตย์เดี๋ยวเสกให้น้องอีกก่อนละกันไปเรื่อยๆเลยน้องโอเคพักจากการหาตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวเราไป PVP กับน้องคนนี้ก่อนละกันทุกคนคือน้องคนนี้เนี่ยเขาอยากจะลองฝีมือกับพี่นะพี่จะจัดให้แบบจำๆโหดๆตึงๆแต่จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอกพี่ก็เล่นกากมากเลยคือปกติเนี่ยพี่จะใช้เป็นดาบอันนี้นะดาบของชิโนบุนะทุกคนเพราะว่ามันหนีได้แล้วก็ใช้เป็นผลฟอปป้านะทุกคนที่มี skill ของสุคุนะนะแต่ว่าไม่เป็นไรตัวนี้พี่ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าเราต้องเอาหมามาด้วยนะกดฮาคิดิไม่นั้นเนี่ยเราสู้ไม่ได้นะขอบใจมากครับผม 5,000 เพสเดี๋ยวขอกินเป็นผลฟอปป้าแล้วกันได้เวลาเอาจริงแล้วพร้อมหรือยังเอ่ย เรียบร้อยขอบใจมากสำหรับค่าหัวนะครับไวมากเลยเมื่อกี้คือเมื่อกี้พี่ก็ใส่มั่วนะครับทุกคนแบบ combo มั่วมากเลย7ล้านขอบใจมากครับผมตัวนี้คือรหัสรองของผมนะที่ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยก็อยู่ที่เลเวล50เองนะโอเคเรียบร้อยโอเคต่อไปผมจะไปลงดันนะทุกคนเพราะว่าการลงดันเนี่ยมันได้ทั้งเงินทั้งเพชรเยอะมากเลยเดี๋ยวจะเอาพวกน้องๆไปลงดันด้วยแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้ไวขึ้นนะมีเท่าไหร่เนี่ยมี1 2 3 4 5 6รวมถึงเราด้วยนะทั้งหมดมี6คนจะมีคนมาอีกไหมเนี่ยเริ่มเลยเริ่มเลยมาน้องๆเข้ามาได้แล้วสุคุนะ สุคุนะไม่มาเหรอสุคุนะอ้าวบ๊ายบายสุคุนะทำอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> มาเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยเดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเปลี่ยนเป็นดาบโยรุเอ้ยไม่เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าเนี่ยเป็นหมัดฟอปป้าอะไรเนี่ยผมว่าผมเอาตัวนี้ไปไว้ก่อนดีกว่าทุกคนเขาเรียกว่าอะไรไอ้แมวที่น้องเขาให้ผมมาที่มันได้ยากๆในการลงดันอ่ะขอรับไปก่อนเผื่อมันฟุกได้อีกครั้งนะทุกคนช่วยกันช่วยกันจะได้แบบไวๆนะครับผมด่านที่10แล้วทุกคนจะ drop หรือเปล่าไอ้แมวที่มันก่ออะไรก่ออะไรเราเนี่ย เฮ้ยนี่ไงได้อะไรมาน่ะได้ผลกากทุกคนผลหายตัวเก็บไว้ก่อนแล้วกันมันได้ยากมากเลยนะโอกาสออกมันเท่าไหร่ไม่รู้ไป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 รู้สึกว่าน้องๆเขาจะลงดันอีกรอบหนึ่งนะคราวนี้มีเท่าไหร่อ่ะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กี่คนไม่รู้เราอยู่คนละมุมก็ได้นะเพราะว่าคนเรามันเข้ามาเยอะแล้วใช่ไหมมันจะได้แบบไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาทำไมน้องมันอยู่ตรงกลางกันหมดเลยอ่ะเอามันยังไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่เอาไม่ใช่ไอ้อะไรไม่รู้แยกย่างใครเอ้ยตัวแยกล่างใครวะโอเคเฮ้ยโอ้ไม่ได้ทุกคนได้ผลกากมาโอเคน้องๆยังไหวอยู่ถ้าน้องไหวพี่ก็ไหวอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ได้นี้มาได้ผลระเบิดมาโอ้ยโคตรกากเลยได้เพชรมา 6,000 เพชรนะครับโอ้โหได้มาน้อยมากเลยเอ้ยชุยได้มาเยอะมากเลยแต่ว่าได้เงินเนี่ยได้เงินมาน้อยมากครับผมมาก่อนจะจากกันขอแคปรูปไว้ก่อนแล้วกันใครไม่มาก็ไม่เป็นไรนะโอเคนั่นแหละนั่นแหละดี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 ฝั่งซ้ายสุดซ้ายสุดโอเคประมาณนี้นะแคปเลยนะไอ้ฮาคิเหมือนกันเลยอ่ะเว้ยทำไมเราไม่มีสีรุ้งเหมือนเขาเลยวะสุคุนะทำไมมัน มันเกรจังวะเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าในคลิปนี้เนี่ยเราได้ตังค์มาเยอะมากเลยนะฮะได้จากการตีบอสบ้างได้จากการอะไรจากคนดูบ้างส่วนมากนี่ได้จากน้องๆเขาเนี่ยให้มาเยอะมากเลยทุกคนก็ต้องขอบคุณน้องๆหลายคนมากเลยนะฮะที่เข้ามาแล้วก็ที่ออกไปด้วยนะครับผมโอเคก่อนที่จะจากกันไปนะทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วิธีที่จะหาเงินได้เยอะที่สุดก็คือบิดคนครับโอเคจบ